เช็คตำแหน่งภาพย้อนหลังได้เนี่ยอันเนี้ยมุกเด็ดเขาเลยนะสำหรับคุณพ่อบ้านระวังให้ดีๆนะครับระวังคุณภรรเมียเอากล้องตัวนี้ไปเปิดดูนะอย่างที่ผมบอกนะ กล้องเขาเนี่ย มันจะปรับกล้องได้เห็นไหมมันจะปรับหน้ากล้องได้ นี่มันอยู่อย่างนี้ครับนี่แล้วขามันจะยึดข้างบนนะนี่ปรับกล้องซ้ายขวาขึ้นลงได้เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันยึดตายเลยนะครับพอติดอย่างนี้แล้วกล้องมันจะปรับมุมไม่ได้นะครับเพราะขามันแข็งเห็นไหมเราสามารถปรับซ้ายปรับขวาได้เพราะฉะนั้น มันจะสวย คือมันอยู่มันอยู่ทรงแบบเนี้ยโตมันอาจจะสวยมันจะดูแลดูกล้องไม่เอียงไม่อะไรนะแล้วเรามาปรับหน้าเลนเอามาเรามาแกะกล่องดูกันครับว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้เราบ้างสวัสดีครับช่างนัดนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรดนะวันนี้เราได้ เจ้าตัวนี้มานะครับ กล้อง ABT Smart View นะนี่นี่กล้อง ABT Smart View นะจาก ABT นะครับเขาส่งมาให้ผม test นะครับทดสอบนะว่าเป็นยังไงบ้างตัวนี้เป็น new product นะครับนี่นะมันเชื่อมต่อ มือถือ ดูย้อนหลังได้ผ่าน Wi-Fi นะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นกันบนรถนะสามารถบันทึกแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงได้นะครับบันทึกขณะจอดได้นะแล้วก็ เช็คตำแหน่งภาพย้อนหลังได้เนี่ยอันเนี้ยมุกเด็ดเขาเลยนะสำหรับคุณพ่อบ้านระวังให้ดีๆนะครับระวังคุณภรรเมียเอากล้องตัวนี้ไปเปิดดูนะ คือเปิดปุ๊บเราเห็นวิดีโอไม่เท่าไหร่นะเราจะ เช็คได้ด้วยว่ารถอ่ะมันวิ่งอยู่อยู่ที่ไหนนะครับตาม จี พี เอส บนรถนะเดี๋ยวผมจะไปลองทดสอบให้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมดูขอดู detail นิดนึงนะ โอเคนี่ กล้องหน้านะครับ คุณสมบัตินะรายละเอียด กล้องหน้า หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับกล้องหลัง เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เอ เอช ดี นะกล้องหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ องศานะครับมุมความกว้างของกล้องหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบ องศาหนึ่งร้อยสี่สิบ นี่ติดตรงกลางก็เห็นขอบนะเห็นขอบกระจกเลยนะส่วนกล้องหลังเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบ องศามันจะเป็นมุมทางยาวนะครับมันจะดูไกลๆได้แล้วก็ มันสามารถทำเป็นกล้องถอยได้คือเขาจะมีสายมาให้ลากเข้าไปต่อที่กล้องหลังนะครับเพื่อดูเป็นกล้องถอยเขาจะตัดเป็นภาพใหญ่ขึ้นมานะครับ เมนูการใช้งานภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ โอเคมีตัวเขานะ built-in จี พี เอส มาในตัวเลยนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้างในกล่องเขามีอะไรบ้างแต่ว่าดูหน้าตากล้องเห็นไหม หน้าตากล้องเขาเป็นอย่างนี้ คือมันอยู่มันอยู่ทรงแบบเนี้ยโตมันอาจจะสวยมันจะดูแลดูกล้องไม่เอียงไม่อะไรนะแล้วเรามาปรับหน้าเลนเอามาเรามาแกะกล่องดูกันครับว่าในกล่องเขามีอะไรมาให้เราบ้างนะ เลอะหน่อยนะ มือเลอะตอนรับของมานะครับ ฮึบ นะ แกะมานะครับเจอนี่เลยกล้องอย่างที่ผมบอกนะ กล้องเขาเนี่ย มันจะปรับกล้องได้เห็นไหมมันจะปรับหน้ากล้องได้ นี่มันอยู่อย่างนี้ครับนี่แล้วขามันจะยึดข้างบนนะนี่ปรับกล้องซ้ายขวาขึ้นลงได้เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยมันยึดตายเลยนะครับ ต่อไปนะครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ กล้องหลังให้ดู นี่สายกล้องหลังนะครับ ดูด้วยตาแล้วไม่แน่ใจว่ากี่เมตรเดี๋ยวผมไปดูข้อมูลให้นะ จะได้จะได้บอกได้นะว่ามันติดรถอะไรได้บ้างนะ นี่ ชุดยึดกล้องกล้องเป็นกล้องยาวๆ นะ เอ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับชัดดี ขากล้อง นี่ขากล้องเขาจะอยู่งี้ ติดเท่านี้ พอยึดแล้วพอยึดสมมุติว่าสมมุติว่ามือผมนี่เป็นกระจกรถนะเขาจะติดอย่างนี้พอติดอย่างนี้แล้วกล้องมันจะปรับมุมไม่ได้นะครับเพราะขามันแข็งเห็นไหมเราสามารถปรับซ้ายปรับขวาได้ นี่ ทีนี้ผมจะให้ดูตรงนี้นิดนึง แกะเอามาดูกันข้างในเนี่ยเขาจะมีแค่ port port อันนี้อันเดียวนะแล้วก็ หน้าตาที่ขาเป็นแบบนี้นะครับ เป็น port อันนี้เสียบลงมาเห็นไหม เราควรจะเราจำเป็นจะต้องใส่ขานะครับอย่าไปต่อสายตรงๆตรงนี้นะเพราะว่างี้ผมจะให้ดูข้างหลังนี่พอเสียบลงไปแล้วนี่เห็นไหม มีสายจ่ายไฟเสร็จแล้วมีสายกล้องหลังด้วยแปลว่าไอ้สองตัวเนี้ยมันรวมกันลงมาที่ข้างล่างนะครับถ้าเสียบไปปุ๊บมันจะเสียบกล้องหลังไม่ได้นะเห็นไหมแล้วก็ชิ้นต่อไปเป็นอันนี้ ชุดต่อกล้องนะครับชุดต่อกล้องยี่สิบสี่ชั่วโมงนะอย่างที่ผมบอกนะ กล้องมันสามารถบันทึกเป็น time lapse ได้เขาจะมีสายไฟให้เรา สามเส้น แดงเหลืองแล้วก็ดำเห็นไหมครับสีเหลืองปกติแล้วส่วนมากมันจะเป็นสายไฟตรงนะครับสีแดงมันจะเป็นสายไฟบิดกุญแจส่วนสีดำเนี่ยมันจะเป็นสายกาวแน่นอนนะครับ พอเวลาเราบิดกุญแจเราเราเราต่อไฟเข้าไปแล้ว เส้นนี้จะมีไฟเลี้ยงตลอดส่วนเส้นนี้จะมีไฟตอนที่เราบิดกุญแจพอเราบิดกุญแจสีแดงได้ไฟปุ๊บกล้องเขาจะรู้นะกล้องแล้วเขาจะทำงาน เห็นไหมครับพอเราดับกุญแจปุ๊บสีแดงไม่มีไฟปุ๊บสีเหลืองยังอยู่กล้องจะตัดเข้าสู่โหมด time lapse นะครับอันนี้เขาให้เป็นหัวฟิวส์มานะครับเผื่อสำหรับต่อเข้าไปในต่อเข้าไปในกล่องฟิวส์เลยแต่ว่าเดี๋ยวเราต่อนะเราจะตัดออก เพราะว่าบนรถผม มันไม่ใช่ฟิวส์แบบนี้มันเป็นฟิวส์ตัวใหญ่นะเพราะฉะนั้นเราตัดออกแล้วเราก็ ต่อเข้าไปในรถได้เลยนะครับ อ่ะอุปกรณ์จะมีประมาณนี้นะ ยังไงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตอนกลางคืนให้ดูนะครับว่า ไฟล์มันเป็นยังไงบ้างนะครับถ่ายตอนกลางคืน ภาพตอนกลางคืนเนี่ยมันเป็นยังไงเห็นชัดไม่ชัดนะแต่ผมดูเบื้องต้นแล้วได้อ่าใช้ได้อยู่นะ คือถึงแม้ตัวมันจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับเห็นไหมความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี ผมเคยอธิบายไปแล้วในคลิปหนึ่งนะครับที่ผมไปเอาไอเนี่ย เอาไอโดรนตัวน้อยเนี่ยไอตัวโดรนตัวเนี้ยเนี่ย เอามาบินแล้วถ่ายแล้วมันบอกว่าเป็น โฟร์ เค นะอย่างที่ผมบอกมันชัดไม่ชัดมันไม่ได้สำคัญอยู่ตรงที่ว่ามันเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ทู เค หรือ โฟร์ เค มันสำคัญอยู่ที่ว่าเลนส์มันเป็นเลนส์อะไรนะครับเดี๋ยวผมไปบันทึกไฟล์เดี๋ยวผมเอามาให้ดูว่ามันเป็นยังไงแล้วก็จะไปติดตั้งบนรถรุ่นอะไรเดี๋ยวเราว่ากันเดี๋ยวจะไปสอนติดตั้งกล้องตัวนี้บนรถ เดี๋ยวหาดูเดี๋ยวเดี๋ยวหาเหยื่อกันเดี๋ยวเราหาเหยื่อก่อนอาจจะเป็นรถที่บ้านนะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะคร่าวๆกับกล้องตัวนี้นะครับ เอ บี ที Smart View นะขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมคลิปนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะเราจะไปลองเทสกันนะครับว่ากล้องมันชัดแค่ไหนนะ สวัสดีครับ